สวัสดีครับพบกับผมนะครับเด่นวิรยุทธ์ภักดีเจเด็กนะครับผมเจ้าที่บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดนะครับ ปุ๋ยตราม้าเงานะครับ ก็วันนี้นะครับก็ กำลังจะไปส่งปุ๋ยนะครับ เป็นหมอยางนะครับ สูตร 10 60 นะครับสำหรับยางที่กรีดนะครับ ก็วันนี้ก็ ใกล้ถึงเวลาที่ใช้ปุ๋ยยางแล้วนะครับ ก็เกษตรกรนะครับ ชาวสวนยางนะครับ ก็สั่งปุ๋ยมา เริ่มเยอะเลยนะครับตั้งแต่ หมอยางสูตรนะหมอยางธาตุอาหารรองเสริมนะครับ ก็วันนี้ก็เมื่อเช้าก็ไปส่งปุ๋ยมาครั้งละนะครับ ก็เอาเป็นเยอะเลยทีเดียวนะครับสวนหนึ่ง100ไร่สวนหนึ่ง50กว่าไร่นะครับ ก็วันนี้นะครับก็ อีกเที่ยวหนึ่งช่วงบ่ายอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นหมอยางตามาเงาสูตร 10 60 นะครับนี่ก็จะเป็นปุ๋ยที่สำหรับยางพาราโดยตรงเลยนะครับ เกษตรกรนะครับชาวเชียงรายนะครับชาวพะเยานะครับ ก็ต่างมั่นใจเลยนะครับว่าใช้ปุ๋ยหมอยางตามมาเงาแล้วเนี่ยนอกจากได้ธาตุอาหารหลักแล้วเนี่ยก็จะมีธาตุอาหารรองนะครับ เสริมด้วยตัวกรดซิลิคอนด้วยนะครับ ก็ถ้าเป็นหมอยางเนี่ยก็ไม่ต้องหากรดซิลิคอนมาผสมให้ยุ่งยากละนะครับ คือพร้อมใช้เลยนะครับ ก็จะเป็นสูตร 10 60 นะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็เกษตรกรหลายท่านนะครับ คงใช้กันบ้างแล้วนะครับ ก็ รู้เลยว่าถ้าใช้แล้วเนี่ยเปลือกยางจะนิ่มเปลือกยางจะหนานะครับ แล้วก็ใบเนี่ยสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ปัญหาเรื่องยางตายนึ่งเนี่ยน้อยมากๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นปุ๋ยสำหรับยางพาราโดยตรงเลยนะครับ ก็ปุ๋ยของฟุกเทียนกรุ๊ปก็บริษัทฟุกเทียนก็อยู่ทางใต้นะครับ ก็ใช้ขายกันเรื่องยางพาราเนี่ยก็หลายสิบปีเลยนะครับ วันนี้ก็ในพื้นที่เชียงรายหรือพะเยาเชียงคำก็มีตัวแทนจำหน่ายเรียบร้อยนะครับ ก็ขายกันมาอย่างยาวนานเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นร้าน ที่อำเภอเชียงคำนะครับ ก็ตัวแทนจำหน่ายอยู่คือร้าน ลีเจริญนะครับ การเกษตรนะครับ ก็ มีจำหน่ายอยู่ที่นั่นนะครับ หรือว่าร้านลุงเจริญนะครับ ก็สามารถสอบถามมาได้ที่อำเภอเชียงคำหรือว่าอำเภอภูซางนะครับจังหวัดพะเยานะครับ ก็สามารถสอบถามมาได้เลยนะครับ ตัวหมอยางตาม้าเงานะครับ ผมก็จะเป็นสูตร 10 60 นะครับ ตอนนี้ช่วงนี้นะครับ ราคาปุ๋ยเคมีกำลังจะขึ้นนะครับบางที่ก็ขึ้นไปแล้วนะครับ อย่างยูเรียจาก 500 กว่าบาทขึ้นเป็น700นะครับ บางที่ก็ขาย700แล้วนะครับ ก็เตรียมปุ๋ยเตรียม ยาไว้เรียบร้อยให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวราคาขึ้นคงจะได้ซื้อปุ๋ยแพงแน่นอนนะครับ แต่ว่าหมอยางพาราเนี่ยก็สลับปุ๋ยยางนะครับสำหรับยางพารานะครับ ก็ ใช้แล้วดีแน่นอนนะครับ ต้นยางดีสภาพดินดีนะครับ ก็มีโอกาสลองใช้กันดูนะครับ วันนี้ผมเด่นวิรยุทธ์ภักดีจิตนะครับ เจ้าที่บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดนะครับ ก็ฝากปุ๋ยหมอยางตามมาเงาฝากร้านลีเจริญการเกษตรฝากร้านลุงเจริญการเกษตรที่อำเภอเชียงคำพะเยาด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ